วันนี้ก็ตั้งใจจะมาคุยต่อเนื่องนะครับในเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าวัดวาอาราม เพราะผมเป็นชาวพุทธ เป็นผู้ที่ได้อาศัยร่มเงาพระพุทธศาสนานะครับ ในการที่ได้ศึกษาเรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองได้คุณประโยชน์จากพระพุทธศาสนา ในการอุ้มชูได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ได้มีความคิดความอ่านต่างๆนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นในพระพุทธศาสนา ผมก็อยากที่จะ มีส่วนร่วมในการที่จะ ปกป้องนะหรือดูแลรักษาพระพุทธศาสนาส่วนหนึ่งด้วย ในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะครับผม ปัจจุบันนี้จะเห็นว่ามีข่าวคราวต่างๆนะครับ ล่าสุดที่ <laughs> ได้พูดไปนะครับก็คือเรื่องของพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงในทางภาคใต้ ซึ่งก็มีอันเป็นไป นะครับเพราะว่าทำผิดพระวินัยขาดจากความเป็นพระแล้วก็ลาสิกขาไป ทีนี้ <coughs> จะเห็นว่า เมื่อมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันก็เป็นข่าวดังนะลงใน หนังสือพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตในอะไรมากมายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็คืออยากจะดังไปด้วยแต่เวลาออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ออกมาด้วยจิตที่เป็นเป็นโทสะ จิตที่เป็นไม่เป็นมิตรนั่นเองครับไม่มีเมตตานะครับแล้วก็ไม่ได้หวังที่จะให้เกิดการแก้ไขปรับปรุงให้เกิด ทาง ที่ดีขึ้นหรือพัฒนาในเรื่องของการที่จะปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวงการของพระพุทธศาสนานะครับอันนี้ในพระพุทธศาสนานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็มีหลักธรรม ในการที่จะปฏิบัติต่อกัน ที่เรียกว่าสารานียธรรมก็คือธรรมที่ปฏิบัติต่อกันเพื่อความรักความระลึกถึงการ ติเตียนการวิพากษ์วิจารณ์นั้น จิตก็ <coughs> จะอยู่บนพื้นฐานของเมตตาจิตนะครับ ในสารานียธรรมนั้นก็มีทั้งหมด หกประการนะครับ ประการแรกก็คือเมตตา กายกรรมก็คือกระทำด้วยความเมตตา นะกระทำเพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ผู้ที่มีผลกระทบนี้จะได้ปรับปรุงพัฒนา และองค์กรหน่วยงานก็จะได้ปรับปรุงพัฒนาในในสิ่งที่ผิดพลาดด้วยนี้เรียกว่าเมตตากายกรรม ประการที่สองนั้นวจีนะ วจี เมตตาวจีกรรมก็คือพูดด้วยความเมตตาไม่ใช่มีแต่ด่ามีแต่พรุสวาจามีแต่ตำหนิติเตียนอย่างเดียวแต่ไม่ได้ชี้ช่องทางในการที่จะแก้ไข นะคำพูดเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความทุกข์สำหรับผู้ที่ถูกถูกด่าหรือถูกว่านะถูก กดลงให้มันต่ำลงไปอีกเพราะฉะนั้นต้องพูดด้วยความเมตตา ถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตหากพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจาอันนี้ก็คือคำพูดเนี้ยเราพูดเพื่อสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่พูดเพื่อทำลายเพื่อเหยียบย่ำนะเห็นว่ามันล้มแล้วก็กระทืบซ้ำ ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะครับการเขียนการ ให้ข่าวการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะครับทีนี้บุคคลที่ที่กระทำผิดเนี่ยเขาก็ได้รับผลกรรมอยู่แล้วเมื่อเราไป พูดว่าร้ายทับถมลงไปอีกนะครับเขาก็จะเป็นทุกข์มากขึ้นและส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนคนนั้นคนเดียวแต่เกิดขึ้นกับศาสนาด้วยนะครับเพราะว่า เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์กรหนึ่งนะครับผม ประการที่สามก็คือ เมตตามโนกรรมก็คือคิดนะคิดดีคิดที่จะช่วยเหลือคิดเมตตาคิดที่จะเห็นถึงการพัฒนาการปรับปรุงเนี่ยคิดดีเขาบอกว่าการคิดดีเป็นกำไรของชีวิตบางคนคิดไม่ดีนะคิด ที่ไม่ได้มีใครมาทำอะไรเลยแต่ความคิดของตัวเองเนี่ยทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาคิดน้อยเนื้อต่ำใจคิดอาฆาตพยาบาทนะคิด ที่จะไปแก้แค้นนะคิดที่จะตอบโต้ต่างๆก็เกิดปฏิฆะก็คือความขุ่นข้องความขุ่นข้องหมองใจที่เกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นเราคิดดีนะเวลาเกิดชีวิตของเราเองเราก็คิดดีคิดที่จะ ทำในสิ่งที่มันมันดีจะพูดในสิ่งที่ดีมโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปทุเถนภาสติวากโรติวาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ นะสำเร็จด้วยใจถ้าคนมีใจดีจะพูดก็ย่อมจะดีจะทำก็ดีแต่ถ้าคนมีใจที่เป็นอกุศลจะพูดก็พูดออกมาเป็นคำพูดที่ไม่ดีจะทำก็มีแต่เรื่องการเบียดเบียนเพราะฉะนั้นการคิดดีเนี่ยเป็นกำไรของชีวิตนะครับเราก็ต้องคิดดีประการต่อมาก็คือสาธารณโภคีสาธารณโภคีก็คือการที่จะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันนะครับให้เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์ต่อวงการพระพุทธศาสนาเกิดประโยชน์ต่อต่อ องค์กรนะต่อบุคคลอื่นเนี่ยก็คือให้เกิดประโยชน์ การที่จะให้เปิดเกิดประโยชน์นั้นก็จะมีเรื่องของการคุ้มครองป้องกันนะในเรื่องของการส่งเสริมรักษาเพื่อให้เกิดประโยชน์ ประการต่อมาก็คือศีลสามัญญตา การที่มีศีลเสมอกัน เมื่อมีศีลเสมอกันก็จะอยู่กันได้ ในวัดวาอารามนะครับ พระที่มีศีลเสมอกันเนี่ยท่านก็อยู่ของท่านโดยปกติ แต่ท่านที่มีศีลไม่เสมอคนอื่นหรือมีศีลด่างพร้อยก็จะอยู่ไม่ได้ อันนี้ก็เรียกว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม สุดท้ายก็คือทิฏฐิสามัญญตานะมีความคิดความเห็นที่ตรงกัน เรียกว่าในพุทธศาสนานั้น สัมมาทิฏฐิก็คือความคิดความเห็นที่ถูกต้องนะไม่คิดผิดไม่หลงผิด ที่เรียกว่าเป็นโมหะ เมื่อคิดผิดหลงผิดเป็นโมหะมันก็ไปของมันนะครับนะมันก็พูดก็ผิดทำก็ผิด เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะต้องคิดเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นไรก็ได้รับผลเช่นนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกอย่างมันมีเหตุให้เกิด เมื่อมีเหตุมันก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในโลกนี้มันเป็นเรื่องของเหตุผล พระพุทธศาสนาสอนให้ชาวพุทธเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม อันนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามีสาราณียธรรมหกเนี้ย เวลาเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะเห็นคนอื่นเขาเป็นคนไม่ดีอะไรเนี้ย เราก็จะไม่ใช้อคติหรือใช้โทสะนะครับ หรือไปเหยียบไปย่ำเขา แต่เราก็อยู่บนพื้นฐานของเมตตากายกรรมนะเมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม สาธารณโภคีสาศีลสามัญญตา และก็ทิฏฐิสามัญญตานะครับผม ทีนี้เรื่องของของพระสงฆ์เรื่องของพระวินัยนั้นนะก็เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งพอสมควร